ท่าน จัดหางานจังหวัด และทีมงาน
ยัง
มีมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวณบัดนี้ครับ ทุกท่านมีความปลอดภัยในการทำงาน ประสบผลสำเร็จ ตามเป้าหมายที่ท่านทุกท่านมีความปลอดภัยในการทำงาน ประสบผลสำเร็จ ตามเป้าหมายที่ท่าน